นะคะ แต่ว่า คุณทำตามที่ฉันบอกได้ไหมล่ะ
ได้สิ คุณจะให้ผมทำอะไรบ้าง
คือว่า ฉันไม่อยากให้แม่เขารู้อะว่าคุณเป็นประธานบริษัทอยู่ที่นี่
ทำไมอะตอง หรือว่างานผมไม่ดีหรอ นี่เราคบกันมาตั้งห้าปีแล้วนะ ผมอยากแต่งงานกับคุณจะแย่แล้วว่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอก คือฉันรู้จักนิสัยแม่ของฉันดีอะ เอาเป็นว่าเอาตามนี้ก็แล้วกันนะ
ก็ได้ครับ
แม่คะ ความจริงก็คือ ทีมเนี่ยเขาไม่ได้เป็นลูกน้องของตองหรอกนะคะ แต่ว่าทีมเนี่ยเขาเป็นประธานบริษัทที่ตองทำงานอยู่ค่ะ
ฉันไม่เชื่อแกหรอก พวกแกมันโกหกฉัน
แต่ตองก็พูดความจริงนะคุณป้า
แล้วแกโกหกฉันทำไม
ก็เพราะว่าถ้าตองบอกแม่เนี่ยแม่ก็จะทำแบบนี้ไงคะ ชอบไปรับเพชรรับของของคนอื่นมาโดยที่แม่ไม่รู้เลยอะว่าเขาเป็นคนยังไงนิสัยใจคอเป็นยังไง แล้วที่ผ่านมา แม่ไม่เคยสนใจความรู้สึกของตองเลยนะคะ แม่สนใจแต่เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทรัพย์สมบัติของแม่อะไรก็ไม่รู้ ตั้งแต่เด็กจนโตแม่ก็เห็นตองเป็นแค่สมบัติชิ้นหนึ่งที่แม่อยากจะขายให้ใครเมื่อไหร่ก็ได้อะ แล้วทุกวันเนี้ย ตองทำงานมีเงินเดือนเดือนละห้าหมื่นตองให้แม่ทุกเดือนเดือนละตั้งสามหมื่น ไม่พอนะ ตองยังต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้านอีกอะ ที่ดีนะคะ ที่พ่อเนี่ยเขาหย่ากับแม่แล้วเขายังยกบ้านหลังนี้ให้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราสองคนคงไม่มีที่ซุกหัวนอนหรอกค่ะแม่
คุณป้าครับ ไอ้เงินสิบล้านเนี่ยถ้าคุณป้าอยากได้เนี่ย ผมให้คุณป้าได้นะครับ ผมสามารถโอนให้คุณป้าได้ตอนนี้เลย แต่ต่อจากนี้ไปเนี่ย คุณป้าต้องเลิกยุ่งกับชีวิตเราสองคน ผมเนี่ยจะพาตองไปอยู่ด้วยและเราสองคนจะแต่งงานกันผมมาจัดการให้สมเกียรติครับ
ใช่ค่ะแล้วถ้าแม่ไม่อยากไปเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ ตองไม่ถือเดี๋ยวตองให้พ่อเนี่ยเป็นแขกผู้ใหญ่ของตองก็ได้ค่ะ
ไม่นะตอง ตอง แม่ขอโทษนะลูก แม่ผิดไปแล้ว ตอง ให้โอกาสแม่สักครั้งเถอะนะ
ขอโทษด้วยนะคะแม่แต่ว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เอาจริงๆตอนแรกเนี่ยตองแค่อยากจะลองใจแม่นะคะ ตองคิดว่าแม่เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แต่ที่ไหนได้ มันไม่ใช่เลยอะ ทีม ฉันขอโทษจริงๆนะคะ ที่แม่ฉันพูดจาไม่ดีใส่คุณแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกครับตอง เงินสิบล้านของคุณป้าเนี่ย ผมโอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และต่อจากนี้ไปเนี่ย กรุณาเลิกยุ่งกับชีวิตเราสองคน ตองเนี่ย